พี่ทำอะไรกันจ้าพี่
พี่ไม่ได้ทำอะไรพี่ยืนเฉย
ติ่งพี่ทำอะไร เมื่อกี้หนูเห็นมันไม่ได้เฉยๆพี่เชอรี่เนี่ยหลักฐานพร้อม
พี่ยืนเฉย พี่เฉย
มือซ้ายไข่ต้ม มือขวา
ดูดิห่อนั้นหมดมันไม่พอมันจะกินห่อใหม่อีกเนี่ย
กล้วย ไม่แล้วที่นิ้วคือคีบ
ดูมันเนี่ยมันไม่ให้ใครกินเลยเนี่ย
พี่ติ่ง พี่ติ่งจ๋ามือนั้นไข่ต้มมือนี้กล้วยแล้วก็คีบข้าวเหนียวอะ
ใช่ เขาจี
ข้าวจี
ดูไอ้คนบ้าเนี่ยห่อถุงนึงหมดไปแล้วมันไปเปิดอีกถุง
อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยแม่งโคตรสะใจเลยอะดูเด็
นึงเนี่ย
อะไรคะ
แน่
อะไร
เมื่อวาน
ฟ้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฟ้องก่อน
แน่
คะ
เมื่อวานพี่ให้เขาถ่ายรูปให้พี่
จ้า
ได้มา 4-5 ภาพ
ค่ะ
เขาส่งรูปให้พี่พี่บอกขอบคุณค่ะเขาบอกว่าไงเปลี่ยนเป็นข้าวจี่ได้ปะ
หรอแล้วพี่ก็เลยจัดมาให้ไหนดูข้าวจี่ดิ
เนี่ย เอ อมันหมดไปแล้วถุงนึง
บอกว่า
ฮะมันมีสองถุงคะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะมันก็ต้องมีทดแทนใช่ไหม
เอาหรอ
ทำอะไรต้องมีทดแทนกลับ
พี่
จำ
มา
มาแม่นี่เพื่อนนะ
ถ้วย
เขาบอกว่า ขอบใจนะส่งรูปให้นะถ่ายรูปให้นะ
จ้า
ค่อยก็เอิ้นไปว่า
จ้า
ค่อยขอข้าวจีร้อนๆได้บ่
โอ
โอ้ยเจ้าที่จัดมาให้โอ้โหสุดยอดหลาย
้
น้ำลายเต็มหน้ากูเลย
เด้
ค่ะ
นั่น
คือหม่อมแม่ไม่ได้ขอสิ่งแลกเปลี่ยนอื่นใดทำให้เพราะว่ารักเพื่อน
นั่นแน่นอนเลย
แต่ว่าเพื่อนก็ต้องมอบข้าวจี่ให้
อันแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เฮ้ยน้ำลายกระเด็น
แล้วพี่เชอรี่ทำอะไรคะ
อ๋อไม่ทำอะไรเลยแค่เป็นแบบว่าตัวประกอบแล้วก็มา
เขาเรียกตัวกันบูด
กันบูด
คะ
ตัวกันบูด
ตัวของเสีย
ตัวกันบูด
ตัวกันบูดในกอง
ค่ะ
เสีย
แม่ใครเอาอะไรมานะ กรุณาเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มาตรวจสอบนะ
เฮ้ยเขาจีจะล่วง
ข้าวจี่รู้จักไหม
วันนี้ ขอเสนอคำว่าข้าวจี่
จะบอกว่าไข่ต้มน้องอร่อยมาก
ข้าวจี่
กินกับข้าวจี่มันนัวมากพี่ จริง
มีอะไรที่เชอรี่ไม่นัว
เดี๋ยว ขอสั่งอีกอย่างหนึ่งเอาข้าวจี่มาตำแจ่วมาด้วย แล้วจิ้มจุจิ้มจุจิ้มจุ
3 เวลาเลยไหมวันนั้นอ่ะเอาสัก3 เวลาเลยไหม
ได้จัดไป
หนูถามว่ามีอะไรที่พี่เชอรี่ไม่อร่อย
นั่นไง จริงอร่อยคนนี้เชื่อถือไม่ได้ จริงอร่อยทุกอย่างนี่เชื่อถือไม่ได้
ก็บอกว่ามีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียวร่วงระวังเถอะ
ก็บอกว่ามีอะไรนะ
เสียวร่วง
อย่าเผลอวางไว้ไอ้ตัวโง่ไอ้ตัวกันบูดอ่ะ
ไปว่าน้องเสียหาย
ไม่ทันมันหรอก นะ
ตัวกันบูด
มันเป็นเรื่องจริง
อ้าวจริง
เกินก่อน
กินไปแล้ว แน่เฮ้ยเฮ้ยแน่เดี๋ยวนะ
เกินก่อน ดูมัน นี่วางนี่
เฮ้ยแน่ แน่เวลามันหิวมันอย่างนี้เลย
มือไม้สั่น มือไม้สั่น
แล้วมันหิวมันอย่างนี้เลยเชื่อป่ะน่ะเชื่อป่ะ
ว่าเพื่อน
แน่แล้วมันกินนะมันกินนะมันยังหยิบกินนะอย่างนี้เลยแน่อย่างนี้เลยแน่อย่างนี้เลยมันอย่างนี้มันหวงมันหวง
น้องลี่จัดเลยไหมน้องลี่
ไม่มันเป็นเรื่องจริง
จัดไหม
เรื่องจริงนะไม่ใช่อิงนิยาย
ไม่จริง
หลักฐานมันมี
ยอมรับยอมรับยอมแพ้
เอามัวเล่นกันอยู่เนี่ยหมดเวลาแล้ววันนี้รีบนะวันนี้รีบ
เฮ้ยแต่ว่า แล้วรีบกินว่าแล้วรีบกินซะเพราะมันยังร้อนยังนิ่มอยู่
รีบอีกแล้ว รีบอีกแล้ว ใช่กินกับพี่กินกับไข่ต้มน้ำอึ่งอร่อยมาก
ไหนบอกว่าเป็นโสด
กินหัวเหรอ
พี่เชอรี่ลดน้ำหนักด่วน
ลดน้ำหนักจ้า
ในมือนะอะไรลดน้ำหนักด่วน
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นกล้วยนะ มันก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งกินแล้วไม่อ้วน กินได้เรื่อยๆ
ไม่
เสียงแหลมเปียบ
กิน ได้ไม่อ้วนนะหมดไปสองหวีแล้ว
กินได้เรื่อยๆ
หมดไปสองหวีแล้วกินได้ไม่อ้วน
มีเสียงสองด้วยเห็นไหม